ทุกวัน เออ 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 เออ
สวัสดีครับนภัส Channel ก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ อยู่ในทุ่งนานะครับ ทางรถเข้ามาแคบมาก
เออ
ชันด้วยนะครับ
ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอ
แคบก็แคบถ้ามีคนจอดรถในซอยออกไม่ได้
ย
เข้ามามาฉายในทุ่งนานะครับ
เออ
ทางทีมงานกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันกลุ่มเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน เอ้ย มีอะไรสมัครสมานเพื่อใต้อีสานบ้านเอง
เดินไม่ดีขาแพงขาหักได้นะครับหลุมเยอะแยะเลย
มาฟังคำโฆษณาได้จะร้องเพลงเพลงพอสังเขปแก้มเพลงสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแมนแดนทำปราสาทหิน
<laughs> หลุมในทุ่งนานะครับเยอะแยะเลย รอยเขาขุดปูนะครับดูหลุมขุดปูนะ
เราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลัง
เต้นไม่ดีขาพลิกขาแพงขาหักขาตกหลุมได้นะครับ
ลาย ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาสู่ภูมิเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแก่หินสวยสมขอชมช่างศิลป์ถิ่นวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ขวัญแต่ละปีเขามีงานบ้านฉันเขาจัดใหญ่โต เอ้ย ช้างเตะบอลชักกระเยอะเป็นเป็นระบำบำกันมีช้างวิ่งเก็บของของช้างแบบโบราณประวัติชนช้างศึกเมืองสุพรรณตำนานสามองค์เจดีย์มีคนเด่นคนดังชื่อไอ้หนุ่มดากี้เฉลิมพลด้วยสีมีแต่พระเอกหน้าดำแม่เอ้
สวัสดีครับ เจอช่องดังเราต้องหลบ <laughs> เราต้องหลบแล้วแหละเจอช่องดัง
ย
โอ้ย
เอาย้ายไปศรีสะเกษดินแดนอาเพศที่เคยช้ำเขาลือเอ้ยคำว่าเอทีโอ
มันพาไปหนองบัวท่าตูม มันพาไปหนองบัวนู่นหนองบัวที่จะออกไป รัต
ไม่ไม่ไม่ตั้ง
คือเมืองอีสานแต่เดี๋ยวนี้ไม่แลแล้ว
ตำบลเลยเหรอ
ตั้ง แต่มันพาไปนู่น
แล้วข่าวผู้คนธัญญาหารคือตัวแดนอีสานว่าเป็น
ตอนแรกก็ไม่เชื่อมาแล้วแหละเราก็เอะใจ
น้องบัวตำบลกระโพนี่มัน
ราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตก
น้องบัวเดียวนี่นะ
มันไม่ขึ้น
ทานไหลเรียกได้น้ำตก
เออ แล้ว
ไม่ขึ้นก็น่าจะพิมพ์ไอ้บ้านตะกลางก็ได้
ห้วยจันทร์
คือคือจริงๆเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ต้อง มันก็ต้องเข้ามาทางบ้านช้างเราก็คิดอย่างนั้นนะ
น้ำเย็นเส้นซ่านเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยเอาน้ำเย็นเส้นซ่านเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยหมอลำก็ดังแล้วสากล
แต่ที่นี่เราตั้ง ทำไมมันพาจะเข้าท่าตูม ถ้าเข้าท่าตูมเฮ้ยมันไม่ใช่ละแสดงว่ามันพาไปหนองบัวที่จะออกรัตนะนะ เราก็เลยตีรถกลับมาตีรถกลับมาก็ถามเขาเขาบอกว่ามันต้องเข้าไปทางหมู่บ้านช้างเออจริงๆมันโกหกกูอีกแล้ว
ดูก็มากมายด้วยความแห้งแล้งอย่าเหลืองจึงยึดกันสำเลียงกายไอ้หนุ่มชายแดนอีสานใต้เมตตาเห็นใจคอย
บ้านช้างมันออกมาทางขึ้นกระปุก
เออ
ช่วยฟัง
ไป
ครับ
ฮะเออฮะเออฮะเอ อะเอ้ย
ผมอยู่ประจำ ทั้งไร่ทั้งสวนประจำผมเลย
จี จี พี เอส แถวบ้านเรามันสับสนชื่อบ้านมันตรงกันเยอะไงจริงถึงถึงพิมพ์ตำบลมันมันก็พาไปที่นู่น
ต้องเลยต้องต้องตำบลต้องอะไรมันชัดเจน
แต่มันไม่ขึ้นไงมันถึงแต่พอเข้ามาใน ในแถวหมู่บ้านช้างผมลองตั้งมันขึ้นนะ แต่ถ้าตั้งอยู่ที่อื่นมันไม่ขึ้นมันไปหนุนมันไปหนองบัวที่จะออกรัตนะ
ต้องมีคนเก่าพูดไม่ได้
ใช่
ไม่ได้
โทรหาบางรุษเขาก็ไอ้นั่นไงเขาก็ดีเจบางรุษเขาก็มัวแต่ทำงานเขาก็ไม่ได้รับสาย ฝนฝน
ของเมื่อ บ่ายบ่ายสามนี่
ฝนเขาก็ติดโควิดก็มาไม่ได้จริงๆฝนฝน
โอ้
อ่ะปกติฝนเขาจะส่งให้ตลอด
กี่วันกี่วันแล้ว
หลายวันละ
หายแล้ว สี่ห้าห้าวันหกวันก็ไม่ไม่ไม่เจอนะ
เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์ละ
โอ้ยหายแล้ว อีกงานสองงานก็ได้ไปแล้วนี่
อ่า เป็นอาทิตย์ละ ติดก็ไม่เสียหายหรอกนะเข้าไปในกล้อง
ไอ้ผมผมก็ติดเหมือนกัน
อ๋อ
ผมก็เป็นเหมือนกันเนี่ย
บอกมันก็เหมือนไข้หวัดทั่วไปแหละเนาะมันก็เหมือนไข้
ผมเป็น
ใครใครไม่เป็นถือว่าเชยแต่ผมนี่เชยนะยังไม่เป็น
เป็นก็ไม่มีอาการอะไรมากมายนะ
<laughs> อ๋อครับ
ไข้วันแรกนั้นไอมีอาการไอก็
อ๋อ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อืมมันมันเหมือนเป็นโรคทั่วไปแล้วแหละมันคือคือเป็นได้เกือบทุกคน
ใช่เหมือนติดง่ายกว่าหวัดดิผมว่า
อ่า
ติดง่ายกว่าหวัดโรคสิ่งนี้
วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่
แล้วเมื่อคืนไปไหน
วัยรุ่นทุกวันเอ้ยแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างด
เออผมถึงไม่เห็น
ไกลเกินไป
ีเซ็กซี่จัง
ไกลผมก็ว่าไกลขนาดขนาด ขนาดผมอยู่สนมผมยังว่า
สวยรูปสวยร่าง
ผมยังรู้สึกว่าไกลเลยมันออกไปทางสุรินทร์ไปทางนู่นเลยออกไปทางอีกฟากนึงอ่ะ
น่ารักสาม สวยรูปสวยร่าง น่ารักสามเชยเห็นแล้วรักเลยโอ้แม่สาวมัธยม
มันก็ไกลไงสุรินทร์ก็จริงแต่มันไกลมันอยู่คนละฟากเนาะ
เออมันอยู่ตรงฝั่ง
ใช่อำเภออำเภอเมืองแต่มันไม่ได้อยู่โซนนี้มันข้ามไปอีกโซน
สั้น สลวย
ฝั่งหนึ่ง
หน่วยตาคิ้วคมนะผมสั้นเงา
โซนโซนฝั่งนี้
เออ
สลวยหน่วยตาคิ้วคมเอวเว้าสะโพกลมสมส่วนร่างกายโอ้ย
ฝั่งจอมพระใกล้เหรอ
เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ในตาสุขใสโอ้แม่สาวมัธยมเออ ยังไม่โตก็สวยนะน่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะ
อ๋อบ้านเจ้าภาพอยู่นี่
น่ารักน่าชมอยากได้สาวมัธยม
แสดงว่าเจ้าภาพนี่ชอบมากเลยขนาดไม่มีที่ยัง <laughs> ยังยังจ้างมาลง
มาชมชื่นชูใจ
เป็นความชอบของเจ้าภาพแบบมากๆเลยเนี่ย
ทำยังไงจะได้น้องมาเกลียกลอร่างกายทำยังไงจะได้น้องมาเกลียกลอร่างกาย
ตรงไหน
อย่าเถอะไม่สามวัย
เขาไม่ให้เหรอ
ทำยังไงได้เป็น
มันไกลเกินไปไง
อ๋อ
แฟน
อ๋อมันไกลบ้านเขาไปไหนอ๋อบ้านเขาอยู่ตรงนี้
มอหนึ่งมอสอง
อ๋อ
เออ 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 เออเออ
หนองบัวตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
มหนึ่งมสองกรองเธอแต่กระหม่อมมหนึ่งเนมสองกรองเธอแต่กระหม่อมตรุงมันกันต้มกระเด้งสนุกสนิเฮอ เปียกเอาไกลกระหมดเบิกบาจิตใจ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 เปียกเอาไกลกระบดเบิกบาจิตกระไดกระใจเพราะปะเจอไดในเธอระมิเธอระมีโล ดักจุดเต้าโรงเรียนเธอเออีลเออีลดักจุดเต้าโรงเรียนเธอเออีลเออีลพอจะยกทะเลมามีเรียเต็ดเฮกละกูกริ ตำรับตำราดีโกนงาลังพลิกตำรับเปยตำราโกนงาลังพลิกเนียงเธอกูดรวยรวยมวยดึกกูดึกตึกกรอยโอย จะได้รูปเนาเม อายุเนียงเนาใจ จะได้รูปเนาเม อายุเนียงเนาใจแต่กูเนียงแอนท้ายกรอยในระนาเธอโอ้ยเนียงนอน
นึกว่าจะฝน
ฮะ
มามันเป็นโล่งๆ
ตอน
ตอนเช้านี่มืดตึ๊บเลย
อันนี้โล่งแล้ว เออเมื่อคืนฝนตก
ว่าจะมากลางคืนอยู่
แล้วดินมันเละด้วยไง ดินเป็นดินเขาขุดบ่อน้ำนะเวลามันโดนฝนโอ้โห
ดินเหนียว
<laughs> ใช่ ติดรองเท้านี่เสียหมดเลย
นี่ไม่หรอกมันเป็นคล้ายๆดินทราย
เอออันนี้ไม่เป็นไรด
บนิเป็นทราย
นเก่าใช่
ดินใกล้แม่น้ำ
อืมแต่รูปูเยอะนะดู
ใช่ ไม่มีคนกินมั้ง
อืมมีเขาขุดเยอะแยะแต่มันก็ยังเห็นเยอะแยะอยู่รู รูปู ชอบกินปูนะชอบกินปูดองปูใส่ส้มตำ
นี่มา
ใช่ ปูมีมีแต่รูปูทั้งนั้น
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็ เดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน เอ้ย มีอะไรสมัครสมานเลือกได้อีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณาได้ที่จะร้องเป็นเพลงพอสังเกตแก้มเปล่งสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแม่นแดนธรรมปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลังนา ลายเอ้ย ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาปรับปรุงเป็นปราสาทโบราณตั้งแต่ ลวดลายแบบ ช่าง งาม แต่ละปีเขามีงาน